ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะวันนี้ผมหน่อยเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ อยู่กันในเกม Roblox กันใน All Star Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ อัดคลิปตอนจะตีหนึ่งอีกแล้วนะครับนะก็เป็นธรรมดาของช่องนะครับอัดคลิปตอนเช้าไม่ชอบเพราะชอบอัดคลิปตอนกลางคืนเนี่ยเป็นอะไรกันไม่รู้ทุกคนมาวันนี้เราจะมาเหมือนตามชื่อคลิปเลยครับผมวันนี้เราจะมาสอน พี วี พี อ่าโหมดสองวีสองนะครับนะของ All Star Tower Defense มันไม่เชิงสอนนะมันมาเชิงเล่นให้ดูมากกว่าก็วันนี้กับอยู่กับน้องครับ เอฟ ซี ผมนะครับมึงขอเสียงนะ
ฮะ
เออ
อะไร
เออ
<chuckles>
เออโอเคก็นะครับผมก็ได้น้องเข้ามาสอน พี วี พี ต่างๆมากมายนะครับนะก็ก่อนที่เราจะไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนว่าสองคนอ่ะ ควรเอาตัวอะไรบ้างอ่ะเริ่มจากผมกันนะผมจะเอาบูมาไปนะครับเอาบูมาเอายางามิไลท์ไปนะครับแล้วก็เอาหนวดดำไป เอาลอยไปนะครับแล้วก็เอาโกโจแล้วก็เจ้าซูซาคุหรือว่าเมตาไนนั่นเองนะครับนะอ่ะผมจะอธิบายของน้องอีกคนหนึ่งนะครับน้องอีกคนหนึ่งจะมีเหมือนกันเลยมีบูมามีไลท์ใช่ไหมแต่จะเปลี่ยนแต่จะเปลี่ยนจากหนวดดำเป็นวิทนะนะวิทไอตัวฮิวฐาน
ใช่ใช่ yes yes yes
ใช่ครับผมก็จะเปลี่ยนจากวิทเป็นตัวฮิวฐานครับส่วนลอยนี่เหมือนกันใช่ไหมลอยเหมือนกัน
ใช่
ส่วนโกโจครับผมโกโจจะเปลี่ยนเป็น อ่าเออร์วินครับผมจะเปลี่ยนเออร์วินต้องมีคน buff หนึ่งคนนะนะส่วนที่เหลือก็เหมือนกันหมดเลยซูซาคุเหมือนกันนะครับนะโอเคไปซึ่งคลิปที่ผมจะเอามาดูให้ดูเนี่ยเป็นคลิปที่ผมอัดมาแล้วก็ไปครับผมก่อนที่ไปดูครับผมฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะคะนะครับนะคะเฉยเลยกู <laughs> เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับโอเคครับผมไปรับไปรับดูคลิปกันเลยครับผม
อย่างเอา
เรื่องเอา
เร็วแล้ววะ
ห้าสิบสี่กับห้าสิบสามโอเคกูเดาได้แล้ว
ห้าสาม โอ้
เริ่มเกมมานะครับผมก็อ่า ถ้าตามหลักผมนะผมเล่นโซโล่อะผมจะเก็บเก็บตังค์แล้วผมก็จะวางอ่ารอยมาแต่งตรงนี้นี่เลยนะครับแต่มาผมไม่น้องอธิบายอ่าเริ่มเกมมาอ่าไผ่เราต้องทำไงก่อนอ่ะ
อืมก็อีกคนหนึ่งใครก็ได้จะวางรอยข้างหลังคือกันตรงนี้
อืม
อีกคนวางกันข้างหน้าสุดเลยตั้งแต่เวฟสาม
อ๋อคือวางสสแปมหน้าฐานไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่วางตั้งแต่แรกๆเลยอัพให้ตันระวางบูมา
อ๋อ คือตอนนี้เราห้ามวางบูมาใช่ไหมเราตอนนี้เราห้ามวางบูมา
ใช่
โอเคครับลุง
อัพให้ตันทั้งคู่ระวังบูมา
อ่ะแล้วมันอ๋อ วางอิจิโกะโอเคโอเค เดี๋ยวแล้วโอ้วางนากาโตะด้วยอยู่
แพ้เหรอ
มันถึงเราแพ้
อาจจะใช่ <chuckles>
<laughs> เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่
ไม่ไม่แพ้ทีผมลบสิบหกเลยนะ
เออเหมือนกันเหมือนกัน
บวกตาละหกลบสิบหกอะ
โอเคทีนี้โอเคประมาณนี้มาแล้วเดี๋ยว วางตรงมุมนี้เนาะใช่ปะมุมซ้ายบนสุดของตรงนี้น่าจะใช่เนาะถ้าผมเคยเล่นผมผมไม่ได้เล่น พี พี นานมากทุกคนตั้งแต่ผมขึ้นแรงโกเดี๋ยวผมแพ้ก็ไม่ได้เล่น
เหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมตรงเนี้ยในมีเหลี่ยมตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
ไอ้กอดเฮ้ยเขาคุยกันอย่างดีเลยเฮ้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 ย
อ่านไม่ออกอะ
เขาบอกว่าเขาคุยกันว่าฉันจะวางข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์บรา
ตรงอังกฤษ อ่านไม่ออกตัวอังกฤษ
โอเคพี่วางแล้วเอ้าชิบหายวางไม่ได้ ฮึบเฮ้ยชิบหาย ฮึบ
บัก
ไม่เมื่อกี้เผลอเมาส์เลยไปข้างล่าง
ปรับปรับสตรองนะพี่
โอเคแบบสตองเกส
ตรงเนี้ยปรับสตรอง
โอเคครับไลค์กัน
ข้างหน้าปรับลา
อ่าทุกคนครับคลิปนี้ผมไม่ได้คนสอนครับ เอฟ ซี ผมสอน
ข้างหน้าปรับลา
โอเคข้างหน้าก็จำไว้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ปรับเป็น last นะส่วนตรงตรงนู้นตรงฐานนะครับปรับเป็น strongest นะนะโอเคไปส่วนตอนนี้เราก็
รอยาว
รอยานะครับยังเพิ่งมาบูมาใช่ไหม
ๆใช่
โอเคครับทุกคน
รออัพให้ตันแล้วค่อยวางบูมา มันฝั่งเขาเข้าป้อมก่อนผมประมาณไม่ถึงวิอ่ะ
อ๋อคือเซลวีเลย
ใช่แบบแตกพร้อมกันแบบแบะผมก็ลุ้นแบบใครจะเขียวผมขึ้นเขียวเรียบร้อย
สวย
ดีนะไม่ลบ
โอ้ตอนนี้ก็จะทำแก่ทำได้แค่ฟาร์มตังไปเอ้ยฟาร์มตังแล้วก็อัพเจ้ารอยให้ถึงตันนะครับพอเราอัพรอยตันเนี่ยเราก็ถึงจะวางบูมาได้โอเคตอนนี้เรามี สองพันหนึ่งร้อย ครับเราเราต้องขาดตังอีกประมาณอ่าตอนนี้สามอ๋อขาดอีกตังห้าร้อย เร็วไอ้รอยข้างหน้ามึงทำผลงานหน่อยเร็ว เร็ว
เอางานดูพี่
เร็ว มาอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงเราจะอัพรอยเต็มเรียบร้อยรอยเต็มเรียบร้อยฮะว่า
เนี่ย รอยมันคือผู้ กำเนิด mini heart เลยนะพี่ รอยมันคือผู้กำเนิด mini heart เลยนะ
ทำไมวะ
เอาตอนถ้าเรียกไฟมันไงมันเป็น mini heart อะ
ใช่เหรอวะอันนี้การวางบูมาครับแล้วแต่คนแต่ผมจะวางบูลลี่มันทุกคนนี่
ใช่พี่ลองดูพี่ แต่พี่เลย
<laughs> แล้วก็อีกตรงหนึ่งตรงไหนดีนะ
วางไงกันเลย
วางวางตรงไหนดีนะวางตรงฐานแล้วกันฐานเรามันจะได้ไม่นี่ วาง
ตามสบายพี่
ฐานเลย
ผมจะวางบูมาแบบเป็นระเบียบระบบมาก
ผมค่อนข้างเดินทางสายเร็วครับผมจะบูลลี่มันฮึบแล้วก็วางตามมุมนี่ <laughs> ไม่ให้วางไม่ให้วาง โอ้แต่เขาว่านางาโตะกับโกลเด้นฟิเซอร์เยอะนะแต่อีกสักพักก็หลุด
แล้วมันกันไม่ไหวนากาโตะก็ไม่ตันมีซิเซอร์ตันอย่างเดียวอะ
มึงว่าคาวิทมาปะ
ไม่เอามาก็ไม่ไม่ไม่รีบจบอ่ะ
อืม
บอกเลยจะได้ดูให้ครบว่าวางตัวไง น่าจะดีกว่า
ตอนนี้ทำให้ข้าภาวนาให้ฝั่งฝั่งโน้นยื้อให้ได้ถึงหลังๆแล้วจะได้สอนได้
ใช่
ภาวนา
ถ้ามันเป็นคนไทยมันจะอ่านออกด้วยพี่
อืม โอเคมาอัปปูมายาวๆครับผมนะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เว็บสิบแล้ว ไอ <laughs> ไอ อ้าวงงงงอ้าวไม่ใช่คนไทยแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เห็นไหมตอนนี้บูมาเราตอนที่เวสิบสามทุกตัวพอดีทุกคนโอเคทีตัวแอร์มาเราก็จัดการตัวแอร์ได้แบบง่ายๆเลยเพราะว่าเรามีรอยมัสแตงนะครับนี่ตีได้แบบ easy
ปล่อยเลยพี่
โอเคพอเราวางบูมาเสร็จเราควร ทำไงต่อวะ โอเคผมพอทุกคนพอเวสิบสามเสร็จแล้วตอนนี้ให้ทุกคนวางอ่าไม่ใช่วางเก็บตังค์ครับให้ครบอ่าเพื่อที่จะวางรอยตรงกรอบนี้นะอ่ะผมตีกรอบนี่ตรงนี้นี่กรอบสี่เหลี่ยมนี้ให้ครบแปดตัวอ่ะครับผมวางเลยแล้วกันอ่ะ
วางครบเจ็ดค่อยขายตัวหลังนะ แล้วก็ดูตัวหลุดให้ดีด้วยก่อนขาย
โอเคครับ ส่วนตรงนี้ให้ปรับเป็น first ใช่ไหมหรือว่าปรับเป็น strongest
First First First
โอเค
ตรงนั้น First หมดเลย
ตรงนี้พอได้อยู่โอเค เรายังไม่ต้องรีบวางหนวดดำด้วยคนแค่สมมติเราโดนแกงเราก็แค่ แบบนิดหน่อยหนวดดำมันไม่ค่อยมีอะไรมากแค่มาให้มันตีโดนก็พอแล้วแต่ถ้าโดนแกงหนักๆก็ร้องเหมือนกันนะ โอเคตอนนี้
วิธีแกล้งอาจจะ เอ๊ย วิธีแก้อาจจะบอกไม่ได้ เพราะว่ามันแล้วแต่ว่าคนจะแกล้ง แกล้งยังไง
ใช่ครับผมเพราะแกล้งแต่ละคนแม่งก็พิสดารมากทุกคน เฮ้ยใครวางวิทย์อะ
ผม ผม ผม
โอเค โอเคตรงนี้ครบแล้วครับแล้วก็ขายตรงนี้ให้เป็น นี่ก็จะวางครบแปดตัวโอเคเรียบร้อยครับผมรอมัดแซงครบแปดตัวเรียบร้อย โอ้ย รีบเหรอ ของใครอ่ะ
มันเสกอย่างงี้แล้วของผม
อ๋ออ๋อนึกว่าของมัน
มันเอาออก wave สิบหก อยู่แล้ว
โอเคครับผมตอนนี้
พี่น่าจะออกเวฟ ยี่สิบสี่ มั้ง
แล้วตอนนี้ให้พี่ทำอะไรต่อ
ก็อัปตันหมดยังอะ
หมดแล้วเรียบร้อย
รอวางชูไง วางชูตรงนี้หาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลอนนะเนี่ย
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อาการมันหนักมาก หกเอ็ด มันบัฟไม่ได้ด้วย
เฮ้ยพี่ขอทำการอะไรอะไรนิดนึงได้ไหม
อะไร
นี่ไง ได้เดินไหมเนี่ยบอสกู เอาไม่ได้ นี่สักนิดนึงขอสักนิดนึงขอสักนิดนึง
มันมีโอกาสแตกได้เลยนะพี่ บอส บอสแก๊สตัวเดียว <chuckles>
เออ
มันวางชิวตรงนั้นทำไมวะ
นี่ยี่สิบห้า โอ้โจโอ้โนโอ้โน ซูซาคุของอ่าของน้องผมน่าจะแปดสิบใช่ของน้องผมแปดสิบเลย ของเขาก็มีซูซาคุเหมือนกันครับซูซาคุของเขาก็มี โอเคแต่
เนี่ยพี่จะให้ผมทำตัวไหน แปดสิบ ว่ามาดิ
อ่าน้องเขาอ่าทำแปดสิบทำแปดสิบได้คืออยากทำทำแบบไหนก็ทำโอเคตอนนี้น่าจะวางหนวดดำได้แล้วใช่ปะวางเลยปะ
ใช่ๆ
โอเคผมก็เริ่มวางหนวดดำนะครับตามอย่างนี้เนาะตอนนี้ปรับเป็น last แล้วครับนะนี่
ตรงนี้ สอง ตัวนะพี่เอ๊ย ตรงนี้
ปรับเป็น last ส่วนแล้วก็ให้ผมดูมานะว่าเขาจะวางตรงนี้ใช่ไหมตรงตรงไหนอะนี่ปะ
เอ๊ย ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ ตรงนี้เลยเนี่ย ติด อัน ติดอันนี้เลย
เราปรับเป็นอ่า last หรือว่า first
First First First First
โอเคเป็น first นะครับแล้วก็ใครที่เล่น Infinite มาก็น่าจะรู้ดีครับตรงนี้ก็ปรับเป็น last นะครับตัวนี้ปรับเป็น last เนาะแล้วก็อัปเกรดให้เต็ม
ตรงนี้ตัวเดียวนะพี่ ตรงนี้สอง
โอเค แล้วก็ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ปรับเป็น ตรงนี้ให้ตรงนี้ให้ปรับเป็น last ใช่ปะตรงนี้
ตรงนี้ ตรงนี้ first กับ last อะ
โอเค ตรงนี้เป็น last นะครับนะตรงนี้ ปรับเป็น last ส่วนตรงนี้ให้ปรับเป็น first นะครับนะ นี่เลย แล้วก็น่าจะวางตามมุมต่างๆตรงไหนอีกดีนะ ตรงไหนดี
นั่นแหละพี่ มุมที่พี่ยืนอะ ตรงนั้นอะ
ตรงนี้เหรอ นี่นะ
Yes Yes ตัวเดียว
ตัวเดียว ปรับวางตรงไหนอะ last ปะ นี่เนาะ
อือฮึ แล้วพี่ก็มาวางตรงเนี้ย ช่องเนี้ย บล็อกที่สองอะ แล้วปรับเป็น first
บล็อกที่สองแล้วปรับเป็น first โอเค
นั่นแหละ
โอเคนะนะ วันนี้กับรายการน้องไผ่สอนพี
หนวดดำ หนวดดำใช้เจ็ดตัว
วี พี นะฮะ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หก เจ็ด
เจ็ด ตอนนี้ยังไข่ตัวหนึ่ง
เจ็ด ใช้แค่เจ็ดตัวพี่
โอเค ตอนนี้ครับวางหน่อยแค่แปดตัว เอ้ยทุยเจ็ด
แล้ว แล้วพี่ก็เก็บเงินวาง Meta Knight
โอเค ให้วางตรงไหนอะ ตรงเดียวตรงเดียวกับ
วางต่อจากผมเลย
โอเคมา
ให้มันติดกับผมที่สุดอะ
ได้แล้ว ไป ได้เวลาแล้วทุกคน คลิปนี้ผมว่าน่าจะเกิน <coughs> ประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณสิบห้านาทีนะ สิบห้าไม่ก็ยี่สิบเลย ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะดูหรือเปล่านะ แต่ขอทุกคนครับ ผมอุตส่าห์ทำคลิปนี้ด้วยความตั้งใจ เพราะฉะนั้นช่วยดูเถอะครับ ขอร้อง <laughs>
<chuckles>
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่อัพ อัพกลับไปอัพเมตาไนท์ก่อน ตอนนี้นะครับ
ตัวอะไรมาวะ
สองหมื่นหนึ่ง โอเค พอสองหมื่นห้าก็อัพเป็นขั้นสุดท้ายแล้ว
โกโจซาโตรุมาวะพี่
เฮ้ยโอเคครับผม ใครที่ดูตอนนี้ครับ ตอนตีหนึ่งนะครับ ตู้เป็นโกโจนะฮะ
ใครจะดูวะพี่
<laughs>
มันคิดจะปั้นไอ้หุ่นให้มันตันแน่เลยพวกคันนี้
คิดว่าหุ่นสำคัญกว่านะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ผมแนะนำนะ ถ้าใครได้ต้องพวกตัวพวกนี้มาครับ ตัวพวกที่ประมาณเงินเยอะๆเนี่ย ผมแนะนำครับ อย่าเพิ่งไปอัพมันเลยครับ แนะนำว่าให้อัพบูมาก่อนดีกว่า
สำคัญกว่าหุ่นอีกบูม่า
โอเค เดี๋ยว
ไม่มีบูม่าหุ่นก็ไม่ได้ใช้
จะฝากมานี่นะ โอเค พอเว็บที่สี่สิบ เราจะมาวางยากามิไลท์กันนะครับ ยากามิไลท์เราวางตรงไหนดีนะ
วางต่อจากผมอะพี่ที่ผมวางไว้อะ
วางแบงค์หน้าไปข้างหลังดิ ไปข้าง ไป ตรงนี้กัน ผมขออนุญาต เอ้ย เราต้องขายบูมาด้วยดีกว่าทุกคน ลืมเลย
วันที่วางข้างๆนะ วางต่อข้างหลังผมนะ ข้างหลังยางามิที่มันหันหลังให้อะ
โอเค ต้องต้องขายบูมาของเพราะตอนนี้ max unit แล้วนะครับ ขายก่อนเนาะ ฮึบ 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 แล้วก็ฮึบ แล้วก็ฮึบ อีกตัวนึงครับ ฮึบ เราครบแปดตัวแล้วนะครับ แล้วก็จะมาวาง อ่า แล้วยังมีต่อครับ วางตามหลังมาเลย ฮึบ โอเค แล้วก็อัพนะครับผม อันนี้มันมา โอเคผมวางไลฟ์ไปแล้วครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่
ชนะแล้วพี่
ฮะ
ชนะแล้ว
ทำไมวะ
มันแหกไปแล้ว
เออวะทุกคนครับ
แค่ แค่วางไว้ตรงเนี้ย
ก็
วางไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็วนเรื่อย ๆ เลย แค่นั้นแหละ
อืม โอเคทุกคนครับผมว่าผมชนะแล้วนะครับผมนี่เรียบร้อยเลือดหมื่นห้าครับเข้าเข้าไปในบ้าน ครับครับบูม บูมสิเออเรียบร้อยชนะ wave ที่สี่สิบสองนะครับจบที่ wave สี่สิบสองเนาะเราได้ wave บวกสิบหกสิบสอง gem นะครับโอเคได้มาโอ้โห เล่นตั้งนานได้แค่เจ็ด เฮ้ยเฮ้ยมันจะแบบ easy ด้วยเฮ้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 ยมันจะแบบ easy ด้วยทุกคนโอ้โหคือ toxic แบบ toxic จัดโอเคผมก็เป็นไงบ้างครับกับการสอน พี วี พี ในวันนี้มันไม่เชิงสอนซ้ำจริงมันมากึ่งบ่นอ่ามันไม่เชิงกึ่งคุยกับอ่ามันไม่เชิงแบบว่ามาสอนคือแบบว่าสอนตามความเข้าใจครับเพราะว่า สอนอันนี้คือน้องเขาสอนพร้อมผมแล้วผมก็โดนสอนมาพร้อมกับคนดูด้วยแหละครับผมทุกคนโอเคนะครับนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกด like subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาจากผมนะครับนะก็จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ผมกับน้องไผ่ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับนะก็สวัสดีครับครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับผมเจอกันครับผม